ร้านพูลูนยางแตกนะคะ อัปเดตนะคะล้อมือสองเข้าใหม่นะคะ นี่เลยนะคะ เข้าวันนี้นะคะแม็กเวลออฟลึกแบบนี้ยางปี ยี่สิบ นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะล้อกว้าง แปดจุดห้า ค่ะนี่ค่ะ ที ซี เอส เอส อาร์ มือสองนะคะก้านยก SUV สีดำนะคะยางปี ยี่สิบสอง ค่ะก้านยกนะคะยางดอก เอ ที ค่ะนะคะนี่ค่ะก้านยกสีน้ำตาลยางปี ยี่สิบสอง นะคะก้านยกยางนิโตะนะคะยางปี ยี่สิบ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะแม็กเวลยางปี ยี่สิบสอง ซี อี ยี่สิบแปด นะคะยางเซ็ตราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะนี่ค่ะอันนี้คือเข้าใหม่วันนี้นะคะนี่เลยค่ะ นะคะถ่ายให้ชมนะคะชุดนี้นะคะแม็กเวลนะคะออฟลึกนะคะยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ นะคะเอาไปราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะล้อสวยไร้รอยนะคะไม่มีเกลือนะคะนี่ค่ะไม่มีขี้เกลือนะคะชุดนี้นะคะนี่ค่ะใส่รถหกรูตัวสูงนะคะออฟลึกหล่อๆเลยค่ะนะคะชุดนี้ราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะมาจัดโปรให้ก้านยก SUV ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ดอก เอ ที ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะเอาไปราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทฟังไม่ผิดนะคะเป็นแม็กใหม่แกะกล่องเลยนะคะรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ดอก เอ ที ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะล้อใหม่แกะกล่องค่ะยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะปี ยี่สิบเอ็ด นะคะนี่ค่ะล้อใหม่แกะกล่องนะคะรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่นะคะดอกยางนะคะ นี่ค่ะ นะคะราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะก้านยกสีดำหยอดแดงนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะชุดนี้นะคะก้านยก SUV เป็นล้อมือสองนะคะยางปี ยี่สิบสอง ค่ะยางไทยดีซินตินะคะยี่สิบเอ็ด หนึ่งคู่ ยี่สิบสอง หนึ่งคู่นะคะนี่เลยนะคะใครหานะคะก้านยกยางปีใหม่ๆเอาไปราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทก้านยก SUV กว้างเก้าออฟศูนย์ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะนี่เลยค่ะดอกยางเน้นๆนะคะ นี่ค่ะ ยางปีใหม่ๆนะคะล้อสวยๆเลยค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะด้านนี้นะคะกว้าง แปดจุดห้า มือสองค่ะชุดนี้เป็นแม็ก เอส เอส อาร์ ค่ะกว้าง แปดจุดห้า สี่ลูกนะคะใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะยางปี ยี่สิบสอง ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะดอกยางแน่นทุกเส้นนะคะ นี่ค่ะเอาไปราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกสเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นล้อไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะนี่ค่ะ ห หมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ ชุดนี้ Max ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า สภาพคือเหมือนเบิกใหม่นะคะ สภาพเหมือนเบิกใหม่เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ นี่ค่ะ ล้อกิฟไร้รอยเลยนะคะ ล้อกิฟไร้รอยไร้ตำหนินะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ล้อ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ใส่แล้วล้อไม่ยืดไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ สเปคเทพด้วยนะคะ สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด สี่เส้นเลยนะคะ ยาง สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด สี่เส้นค่ะ ดอกยางแน่นแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง เหมือนเบิกใหม่ เอาไปราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สภาพคือเหมือนเบิกใหม่ค่ะ ล้อสวยกิฟไร้ตำหนิไร้รอยนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเอาไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ ก้านยก SUV ค่ะ ใครหาก้านยกราคาประหยัดล้อสวยๆเลยค่ะนะคะ ก้านยก SUV กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ ยางนิโตะปี ยี่สิบ ค่ะ นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเอาไปเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทล้อสวยแบบนี้เลยนะคะ ก้านยก SUV กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ รัดยางนิโตะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ ค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เอาไปเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท ยางนิโตะใช้กันยาวๆ ล้อสวยกิฟเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้นะคะ ก้านยก SUV กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ค่ะ ล้อสวยกิฟยางดอกแน่นนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง เอาไปหลักพันเอาไปเลยค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเอาไปเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ก้านยกยางปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ก้านยก SUV กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะคะ นี่ค่ะ แม็กเวลชุดนี้นะคะ เป็นแม็กเวลยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ใครหาดอกยางเน้นๆนะคะ นี่เลยค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ดอกยางแน่นๆแบบนี้ทุกเส้นเลยค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ Max ซี อี ยี่สิบแปด โอ้โห สีสวยแสบตานะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ Max ซี อี ยี่สิบแปด ชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบ ค่ะ สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด คู่หน้า คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ สวยขนาดนี้นะคะ ซี อี ยี่สิบแปด ค่ะนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้คือล้อที่เข้าใหม่นะคะ ด้านในร้านนะคะ แน่นๆแบบนั้นเลยนะคะ มีให้เลือกอีกเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะล้อเมกานะคะ มีหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แม็กใบพัดนะคะ ใครหานะคะ แม็กใบพัดเอาไป หกพันเก้าร้อย บาทเลย ชุดนี้ใบพัดขอบ ยี่สิบ ยางนิโตะปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นแม็กใบพัดยางโตโยปี ยี่สิบ ค่ะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ เอาไป หกพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้นะคะ ล้อเปล่าก็สุดคุ้มเลยนะคะ ล้อสวยมากนะคะ หกพันเก้าร้อย บาท ขอบ สิบหก ออฟโรดนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านในยังมีให้เลือกอีกเยอะนะคะ แล้วก็มีแม็กเวล แม็กเวลงานหนุ่มเม้งชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ล้อเงาๆเลยนะคะ อาร์ อี สามสิบ ชุดนี้ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ห้ารูก็มีนะคะ ห้ารู อาร์ อี ชุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ออฟลึกๆแบบนี้ใครหาบ้างนะคะ ล้อ เอ็น ห้า ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ เงากิฟสวยวับเลยนะคะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ห้ารูยางสวยๆค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ แปดจุดห้า กว้าง แปดจุดห้า สี่วงนะคะ ไม่ล้นนะคะ งบประหยัดนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้ Max ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ล้องาน Emotion R ออฟลึก ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ สวยมากนะคะ ยางนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ยังมีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย เราก็มีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที อี สามเจ็ดห้า รูนะคะ แบบนี้นะคะ ยางดอกดีทุกเส้นค่ะ ปี ยี่สิบสาม นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท อาร์ อี สามสิบ ล้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ แม็กเวลนะคะ ยางดอกแน่นๆค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ปี ยี่สิบ นะคะ ยางดอกเน้นๆเลยนะคะ แล้วก็มีด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ อาร์ พี เอฟ วัน ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ที อี สามเจ็ด นะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ใครสนใจนะคะ มาดูมาชมได้เลยนะคะ ที่ล้อใหม่นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์เราก็มีจัดโปรนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่ก็มีนะคะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์สเปคกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกใส่แล้ว ล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ย้ำนะคะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ ราคาเอาไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทพร้อมใส่เลยนะคะ ล้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นไม่ล้นแน่นอนนะคะ ราคาเอาไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ล้อเปล่า เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้มียางใส่ให้ด้วยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทมาจัดเลยนะคะ ใครสนใจนะคะมาดูมาชมได้เลยนะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดจังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือว่าใครมีล้อเดิม ล้อแต่ง ล้อสภาพไหนก็ได้นะคะ อยากจะมา turn นะคะ turn ล้อได้ทุกสภาพเลยนะคะ turn ล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ส่วนราคาส่งนะคะ เราก็มีนะคะ มีราคาส่งราคาตัดไปขายให้นะคะ มีนะคะ นี่นะคะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกนะคะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ